ครับสวัสดีครับนี่อยู่ที่ช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับ วันนี้บ่าวถินมาถึง วัดพระธาตุ พระธาตุท่าอุเทนนะครับเนาะพระธาตุท่าอุเทนเดี๋ยวบ่าวถินเข้าไปกราบ ข้างในกันนะครับเนาะ อันนี้พระธาตุท่าอุเทนนะครับเนาะ นี่คือพระธาตุท่าอุเทนนะครับ นี่ครับผมเนาะ ครับพระธาตุท่าอุเทนนะครับเนาะ อันนี้เป็นคำ เป็นคำสวดนะครับเป็นคาถาสวดนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น พระธาตุท่าอุเทนนะครับก็ เข้ามากราบนมัสการนะครับเดี๋ยวบางทีจะอ่านประวัติ ให้ทราบกันนะครับเนาะ เทวอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเป็นประตูนะครับออกไปทางนี้จะเป็นติดกันกับแม่น้ำโขงนะครับติดกับแม่น้ำโขงอีกฝั่งก็เป็น บ้านพี่เมืองน้องครับทางสปลาวนะครับเด้อ ครับ วิวสวยงามมากครับผม วิวสวยงามมาก เป็นวิวที่สวยงามนะครับเนาะอันนี้ก็พระธาตุท่าอุเทนนะครับเด้อ ตั้งอยู่ทางอ่า อยู่ในเขตอำเภอท่าอุเทนนะครับเนาะ อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับเด้อเนี่ยก็มีรูป สวยงามแล้วก็มีประตูโขงติดกับ อันนี้ครับแม่น้ำโขงเลยนะครับเด้อติดกับแม่น้ำโขงนะครับเนาะ เนี่ยก็ประตูโขงนะ ภาพสวยนะครับเนาะ ภาพสวยงามมากเลยครับผม นะครับอันนี้ออกมาก่อนนะครับเนาะ อันนี้พระธาตุวันพฤหัสนะครับเนาะ อ่า วิวก็จะสวยงามมากครับผม อันนี้ก็พระธาตุท่าอุเทนนะครับอยู่ที่อำเภอท่าอุเทนนะครับเนาะ ครับก็อนุโมทนาสาธุครับเนาะ อ่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งบางทีก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับเนาะฝั่งโน้นก็เป็นทางสปลาวนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นพระธาตุท่าอุเทนนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ที่วัด ครับอันนี้ก็ ครับวันนี้ก็คือพระธาตุ ท่าอุเทนนะครับผม
มาถึงแล้วเสร็จ
อันนี้ก็อยู่ที่พระธาตุท่าอุเทนนะครับเนาะ อันนี้ นี่มาอ่านพระธาตุท่าอุเทนนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทนระยะ ทางห่างจากจังหวัดนครพนม ยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับสร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับโดยท่านหลวงปู่ศรีทัตนะครับ ญาณสัมปันโนนะครับหรือสุวรรณมามาโจนะครับเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือ ถือปูนรูปสี่เหลี่ยมนะครับจำลองมาจากพระธาตุพนมนะครับแต่มีขนาดเล็ก และสูงกว่าพระธาตุพนม อ๋อมีความสูงจากพื้นดินถึงยอดสามสิบสามวานะครับ ครับฐานกว้างด้านละหกวา สามศอกนะครับภายในบรรจุพระพุทธสารีริกธาตุซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้งประเทศพม่านะครับรวมทางพระพุทธรูปและของมีค่าต่างๆที่มีผู้จิตศรัทธาบรรจุถวายโอ้อนุโมทนาสาธุด้วยครับผมเนาะอันนี้ก็คืออันนี้ก็ เขียนเป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาลาวเนาะภาษาลาวสมัยก่อนภาษา ภาษาลาวนะครับบ่าวถินอ่านไม่เป็นเลยเด้อดีครับเนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวจะมาดูที่ว่าแปลออกมานะครับเนาะ อ่านเป็นภาษาไทยนะครับเนี่ยจารึก วัดพระธาตุท่าอุเทนนะครับ จำนวนยี่สิบหกบรรทัดนะครับ ที่วัด อารัญญะนะครับเนาะ วาสีท่าอุเทน ศรีสัต เดชลือชานะครับบัดนี้ อาตมาจักนะครับว่าในเรื่องสร้างพระธาตุบรม พระพุทธธาตุพุทธ สัง การได้นะครับพศสองพันสี่ร้อย ห้าสิบสามนะครับ พระวรรณสามีท่านพระครูศรี สัตว์เป็นเจ้าศรัทธา ทานนะครับท่านปรารถนา พระโพธิญาณในอนาคตการ ครับผมครับครั้งนี้จึงพาพระสงฆ์และสามเณรทั้งปวงบรรดาที่เป็น สานุศิษย์นะครับ ของท่านได้พร้อมเพรียงกันสร้างพระบรมองค์นี้ไว้เพื่อเป็นที่ไหว้และสักการะบูชาแด่เทวดาและคนทั้งหลายทั้งปวง พวกข้าพเจ้านะครับได้สร้างแต่ปีกุลนะครับเดือนสาม แรมเก้าค่ำได้ขุดหลุมและก่ออุโมงค์เดือนสี่ขึ้นสิบห้าค่ำได้บรรจุพระ ธาตุสมโภชครั้งหนึ่งตั้งแต่นี้ถึงปีเถาะเดือนสามแรมแปดค่ำได้ยก เสวตานะคะฉัตรขึ้นใส่สอดเดือนห้านะครับสำเร็จองค์พระบรมธาตุ พระบรมธาตุพุทธ อังการได้ ยี่สิบสี่นะครับ ห้าเก้านะครับ พรรษาปีมะโรงสำเร็จกำแพง ทำลบจบบริบูรณ์ได้ดังคำ มักคำปวารณา พวกข้าพเจ้าแต่พวกข้าพเจ้าสร้างอยู่มีแต่พญามารและคนผ่านมาบังเบียดท่านพระครูศรีทัตท่านบโกฏท่านตั้งต่อ พระโพธิญาณและเมตตาท่านจึงไม่จาคำแข็งตอบอ๋อมารและคนพาลฝูงนั้นพวกข้าทั้งหลายปรารถนายอดแก้ว นิรพานอย่ามีมารและคนพาลมาผจญเหมือนกระชาตินี้ภายนอกมีโยมสาวเป็นอุบาอุปสดทรัพย์ มีนับประมาณ หกพัน นะครับทั้ง จังหันและของใช้รวมทั้งพระสงฆ์และ สามทรัพย์มีนับประมาณ หกพัน ทั้งจังหันและ ทั้งพระสงฆ์และสาม สามเณรและอุบาสกอุบาสกอุบาสิกาพ่อชะ และช่างพระคำผงและคนจีนยี่ เจ้าเมืองและบ้านนอกทั้งหลายรวมหมด ที่เขามาโมทนา มีเงิน มีทั้งเงินทั้งทองคำแก้วและเครื่องต่างๆมีประมาณ สามร้อยห้าพันช่างนะครับ ชื่อพระครูจันทร์ เป็นผู้สำคัญสร้างพระธาตุเป็นที่หาคนเจาะรูปและ ลายจึงได้ ปริยาย ซึ่งอักขระนี้ไว้นะครับเนาะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับอันนี้คือประวัตินะครับของพระธาตุเรนูนะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นภาษาที่เขาแปลออกมานะครับแปลออกมาจากนี่นะครับ อักขระนะครับ อันนี้คือพระธาตุเท่าเทนะครับไม่ใช่พระธาตุเรนูนะครับเนาะ ประตู สวยงามมากครับ ยังยังไม่รู้ใช่ไหมโอเคครับวันนี้ก็วันที่หกนะครับเนาะ
ที่สดคนเยอะจังเลยสี่ห้า
ครับอันนี้ก็คือพระธาตุเท่าเทนนะครับเนาะ ญาติธรรมก็มากราบนมัสการอยู่ตลอดนะครับเนาะ อันนี้ก็อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยนะครับเด้อพี่น้องครับผมเนาะ อ่าวัดพระธาตุเท้าเทพก็อยู่ติดแม่น้ำโขงเลย สวยงามนะครับหากใครผ่านไปผ่านมาก็เข้ามากราบนมัสการนะครับเด้อครับผม ครับก็ขออนุโมทนา สาธุคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับจากช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับขออนุโมทนาสาธุครับกับทุกท่านครับสาธุครับสวัสดีครับ